นี่สอนการอบคอย โดยใช้วิธีการ short circuit
อ่ะโอเค
ก็คือ
อบคอยก็เปิดไฟมาเลยจ่ายไฟข้างหน้าแรงสูงแล้วก็ช็อตทางด้านแรงต่ำไว้ แล้วพี่ไปดูไปดูค่านะครับ
ตอนนี้จ่ายมาเนี่ยสังเกตได้นะเบรกเกอร์จะไม่ตกนะครับ
คือ
เพราะว่าจ่ายไฟ
ใช่
สี่ร้อย โวลต์ด้านแรงสูงช็อตด้านแรงต่ำ
คือนี่แหละวิธีวิธีการอบคอยคือไฟเนี่ยนะครับ มันก็ถูกช็อตตัวมันเองนะครับ แล้วกระแสมันจะไหลในตัวมันเองคือไอ้วิธีเนี้ย มันสามารถเช็ค ratio ได้ด้วยนะครับคือคือยังไงคืออย่างนี้ คือที่ผมบอกให้ใช้ใหญ่เพราะว่าอย่างนี้นะคือ ไอไออาการเนี้ยมันมันสามารถฟ้องถึงว่าเอ้ยขดลวดด้านในเนี่ยมันขาดกระแสด้วยอ่ะอย่างที่ดูเฟส A เฟส A เนี่ยมีกระแสไหลยี่สิบเก้าแอมป์นะครับ ดูเฟส B บ้าง เฟส B เท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดสี่สอง แอมป์นะครับแล้วก็เฟส C ยี่สิบเก้า แอมป์คืออะไรผมที่ผมบอกคือโดยปกติเนี่ยอัตราส่วนเนี่ย ทั้งแรงสูงแรงดันทั้งขดลวดเนี่ยเมื่อมาแรงสูงแรงต่ำเนี่ยมันจะต้องเท่ากันหมดเลยนะครับฉะนั้นกระแสเนี่ยมันต้องเท่ากันด้วยเพราะว่าอัตราส่วนของขดลวดมันเท่ากันใช่ไหมครับ เราวัดเทียบเลยเฮ้ย A มันได้ยี่สิบเก้านี่หว่า C เฮ้ย C ก็ได้ยี่สิบเก้าอัตราส่วนเท่ากันแล้วเฮ้ยแต่ลองวัด B ดิ B เฮ้ยทำไม B ได้ได้ได้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ หมายถึงคือขดลวดมันขาดอยู่ คือกระแสมันไหลไม่ครบวงจรมันก็เลยไหลได้แค่ ศูนย์จุดสี่ อะไรเงี้ยก็ก็จะบอกอีกอย่างนึงว่าเฮ้ยอ๋อไอ้นี่ขดลวดขาดแล้วอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นวิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งครับซึ่งในมปสิบเอ็ดไม่มีนะครับอันนี้เป็นเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไอ้วิธีเนี้ยก็สามารถเอาไปอบขดลวดได้นะครับแต่ทีนี้เราจะอบเนี่ยเราต้องเดน้ำมันออกก่อนให้ขดลวดมันตัวเปล่าครับโดยที่ไม่มีน้ำมันเลยครับหรือยกมันลอยก็ได้ให้มันอยู่ในห้องที่มันเป็น อากาศไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่นะนะให้ไม่มีลมไม่มีความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมันก็จะอบ ขดลวด จากตัวมันเองครับคือลวดมันจะร้อนเอง ร้อนในตัวมันเองนะครับแล้วก็แผ่ออกมาข้างนอกไล่ความชื้นออกไปครับผมใช้ตัวเนี้ยเก้าสิบองศาใช้สองวัน แต่ผมไม่รู้ว่าของพี่เนี่ยใช้ ใช้องศาเท่านี้มันกี่วันเพราะว่าผมก็ไม่เคยไม่เคยวัดนะแต่ผมเน้นอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าของผมใช้เก้าสิบ องศาใช้สองวันถ้าเกิดพี่ทำอุณหภูมิได้สี่สิบห้าองศาสมมุตินะพี่อาจจะต้องใช้สี่วันอะไรอย่างเงี้ยโดยประมาณนะครับ ก็ก็เนี่ยแหละเป็นวิธีการเช็คอ่าเช็ค ratio ทางด้านกระแสด้วยแล้วก็เป็นการอ่า อบขดลวดด้วยนะครับในตัวอันนี้ปิดแล้วเนาะอ่าโอเค จบของพี่เสกนะครับ